สวัสดีเจ้ามาป้ากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่เจ้าที่ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยเป็นบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สองจุดห้า มิลลิเมตรเจ้า ที่สถานีตรวจอากาศเกษตรดอยมูเซอร์ อำเภอเมืองจังหวัดตากเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยเจ้ามีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี่วัดได้ หกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสเจ้า ที่ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
สำหรับแผนที่อากาศในเจ้าวันนี้ก็มีมวลอากาศเย็นกำลังแรงเจ้าตอนนี้ก็ได้อยู่บริเวณทางด้านประเทศจีน แล้วก็จะแผ่ลงมาทางด้านประเทศจีนตอนใต้ แล้วก็แผ่ลงมาถึงทางด้านประเทศเวียดนาม จากนั้นก็จะแผ่เข้ามาปกคลุมทางด้านภาคเหนือของเฮาในวันพุธนะเจ้า ก็เลยทำให้ในระยะนี้อากาศก็มีอากาศเย็นในตอนเช้า แล้วก็อุณหภูมิในหลาย ๆ พื้นที่ได้ลดลง แต่ว่าในระยะแรกนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่ายังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เจ้าพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนของเฮาเจ้า สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมในเจ้าวันนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆปกคลุมทางด้านภาคเหนือของเฮาค่อนข้างหนักเลย โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือตอนล่างเจ้าในเจ้าวันนี้ก็มีเมฆฝน แต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยปกคลุมเจ้าทางด้านภาคเหนือตอนบนเป็นลักษณะเมฆแผ่นเจ้าปกคลุมเต็มท้องฟ้าเจ้า เฮามาดูเรดาร์ตรวจอากาศจากพิษณุโลกก็จะเห็นว่าบริเวณทางด้านสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็บางส่วนของพิษณุโลกเจ้ามีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ในเจ้าวันนี้แล้วก็รวมไปถึงทางด้านอุตรดิตถ์ตัวเจ้า การคาดหมายปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่างหน้าสำหรับฝนสะสมในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็จะเห็นว่าปริมาณและการกระจายของฝนเริ่มหนักขึ้น โดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาคเหนือของเฮาเจ้า โดยมีฝนร้อยละประมาณ สามสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณเจียงไฮ้ พะเยา ลำปางเจ้า แล้วก็ทางด้านตอนล่างก็จะเป็นทางด้านเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ทางด้านอุตรดิตถ์อาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้เจ้า สำหรับวันพุธปริมาณและการกระจายของฝนบริเวณทางด้านภาคเหนือตอนล่างก็จะเริ่มลดลง ทางด้านภาคเหนือตอนบนยังคงมีอยู่บริเวณทางด้านเจียงไฮ้ พะเยา แล้วก็ทางด้านเจียงใหม่ตอนบนนะเจ้า สำหรับระยะวันที่ สิบเก้า เอง มวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมากันเลยทำให้บ้านเฮาจะมีอุณหภูมิลดลงได้ สามถึงห้า องศาเซลเซียสได้เลยเจ้า สำหรับอุณหภูมิภาคเหนือตอนบนในระยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้านี้นะเจ้า อุณหภูมิบ่ายวันนี้ก็บ่ได้ฮ้อนนักเท่าใดนะเจ้า เนื่องจากว่ามีเมฆปกคลุมค่อนข้างนัก อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับเช้าวันพุธ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส โดยมีอากาศเย็นได้ในบางพื้นที่ในตอนเช้านะเจ้า สำหรับภาคเหนือตอนล่างก็มีอากาศเย็นในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางด้านเพชรบูรณ์นะเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันพุธ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดบ่ายวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสเจ้า ลมที่พัดปกคลุมก็เป็นลมตะวันออก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยในช่วงนี้ก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะเจ้า โดยเฉพาะทางด้านบริเวณยอดดอยอินทนนท์ อุณหภูมิ หก องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทางด้านอ่างขางก็ สิบสอง องศาเซลเซียสเจ้า
สุดท้ายนี้นะเจ้าที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นในตอนเจ้าเจ้า โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งเจ้า จะได้ก็ขอให้ปอแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน